เมื่อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราทำใช่ไหม แล้วมันก็จะยืดยืดใช่ปะคะ
ใช
แล้วเสร็จแล้วตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย
่
มันไม่ได้อ่ะ มันไม่สำเร็จใช่ไหม
หนูก็มินดาก็บอกว่าลองลองไปก่อนเถอะ
สรุปเด็กๆก็นวดนวดนวดต่อใช่ปะคะ
ใช
พอเอามานวดเสร็จแล้วก็ยืดยืดเฮ้ย
่
มันได้นี่นะ ดูสิ เด็กๆกำลังทำอะไรกันคะวันนี้
สลามค่ะ
โอ้โห สลามค่ะ เหรอ พี่มินดากับน้องมิลินจะมาสอนนะ น้องพี่มินดากับน้องมิลินจะมาทำสลามเหรอคะวันนี้
ค่ะ
แอบอะไรไว้อะขอดูหน่อยสั้นเลยไหมคะ
วิธีทำ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็สะกดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ ขอขอดูแบบนิดนึงแว็บเดียวอ่ะแว็บเดียวหนึ่งสองสามฟิว แค่แดมไม่เห็นเลย ขอดูหน่อยค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นวิธีทำพี่มินดาเขียนเอาไว้ใช่ไหมคะ อ่ะมามาเริ่มยัง แนะนำอุปกรณ์กันก่อน
หนูพูดนานไปแล้วเนี่ย
อ่ะเอาทีอุปกรณ์มีกี่อย่างคะ
มีเสียง
อ่ะอันแรกอะไรคะ
หนึ่งเก้าค่ะ
กาวอ่ะ
นี่นะคะกาวขวดใหญ่เลย
อันที่สองอะไรคะบอกน้องสลับบ้างสลับบ้าง
ขอให้เลิกได้ไหม
อ่ะกาว
ต่อไปก็กิซาลี
กิสลี
กิซาลี
นค่ะ อันที่สามเลยคะ ให้น้องบอกบ้าง
กิซาลีนาเล็กตัง
โอเคค่ะ อันที่สามให้น้องบอกบ้างค่ะ อะไรคะน้องมิลิน
สีผสมอาหาร
อ่า สีผสมอาหาร แล้วต่อไปอะไรคะ สุดท้าย
กริตเตอร์แล้วก็เนี่ย
glitter อ๋อ โอเค
อันนี้คือที่คน
อ่ะที่คนที่คนมา
นี่นะคะที่คนโอเคแจกแจกแจกลูกก่อนแจกแจกแจกค่ะ
อ่า อ่ะ
ใส่อันนี้เข้าไป
ขั้นตอนแรกทำยังไงกันคะ
ใส่กาวค่ะแม่ต้องใส่ต้องใส่อย่างนี้ได้ไหม
ใส่กาว ได้ได้ได้ค่ะ
ต้องเอาตรงปลายนี้ลงมา
ได้แม่ขอข้างหลังได้ไหมจะได้คนง่ายๆดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เออก็ได้
อ่ะ
ตามใจชอบเลย โอเค โอเคกาว
อ่ากาว ขั้นตอนแรกเทกาวนะคะ ใส่เยอะไหมคะกาวเนี่ย
อ๋อพอประมาณที่เราต้องการเลยค่ะ
อ่ะพอประมาณนะ อันนี้เป็นสูตรกะนะคะใช่ไหม
ใช่
<laughs> อยากได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้นเลยใช่ไหม
โอเค
อ่า
เราเริ่มจะทีละเราต้องอยู่ห่างๆด้วยนะ
โอเคค่ะวันก่อนหนูไปทำกับใครนะ ใครสอนมานะเนี่ย
พี่เบล
เบลกับใครนะวันวันน่ะ
เขาฟ้า
เบลกับข้าวฟ่างใช่ไหมไปเล่นกับพี่เบลกับข้าวฟ่างพี่ข้าวฟ่างมาใช่ไหมมิลิน ชอบปะคะ อุ้ยโอเคมา
โอเคเทให้มีด้วย
อ่ะเทให้น้องด้วยค่ะ
เร็วๆ
มา
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอยัง พอแล้วค่ะมา
พอแล้วโอเคเดี๋ยว
ตัวไม่หก
เดี๋ยวหนูเทให้
อ่ะเทให้แม่บ้างเทให้แม่บ้าง
น้ำใส่นี่แล้วนะยัง ใส่
ไม่ขอดูหน่อย <laughs> มามามา
ต่อไปใส่ สี
ใส่สี เอาสีอะไรคะ ต้องเลือกใช่ไหม
ไม่เอาสี มาวางอมัวเมฆม่วงใช่ไหมโอ้
โอเค
แม่เอา
แม่เอาสีอะไรดีแม่เอาสีฟ้าละกัน
โอเค
นี่ค่ะ
นี่ไงฟ้าโอเคโอเค
สีฟ้ามา ใส่เยอะไหมคะ
พอประมาณที่เราต้องการ
อุ๊บ
อืออืออือ
เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
อือ
อุ้ยดำปึ๊ดเลย พี่เบลให้ใส่ฝาก่อนใช่ไหมลูก
เออแล้ว
น้องยังไม่ได้เลย
ค่อยเท
ค่ะ
ตึ๊บทีละนิดอึ๊
อ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ก็ได้โอเค
อ่ะน้องล่ะน้อง โอ้โห เยอะไปไหมลูก อ่ะพี่มิดาช่วยน้องดูหน่อย
โอเค
อ่ะแม่เอาสีออกก่อนนะ เยอะน้อยไปป่ะลูก
โอ้
น้อยไป
ย โอเคอย่าเพิ่งโอเคทีนี้เราก็คนก่อน
อ่ะคนยังไงคะ
คน
คนไปเลยเหรอ
แค่คน
โอเคงั้นแม่ก็จะคนนะ
อุ้ย
ไหนอ่ะ
ทำหนูเสร็จ
โอ้ยชมพู
ของ ของของ
สวยงาม โอ้โห ของน้องก็สวยเนี่ย สีม่วง
ของหนูโหแวว
ว้าวโอ้ย
ของ ของมินดาวโหแวววาว
ของน้องก็แวววาวของแม่ก็สวยนะจ๊ะ จะเข้มไปนิดนึงนะ โอ
เอ้ย้
ย อ่ะคนให้เข้ากันก่อน ของน้องแม่ว่ามันสีจืดไปนิดนึงไหมลูก หรือว่ายังไง
สีจืดไปนิดนึง
อ่ะเติมไหมเติมไหม
เดี๋ยวเราเติมให้
อ่ะเติมให้น้องหน่อย เติมให้น้องหน่อย สักเล็กน้อยนะ
แค่เล็กน้อย
อ่ะให้พี่โอ้ระวังระวังระวัง
มาวางมองไม่
น้องน้องน้องระวังนี่
ม่วง
อ่ะ
โอเค อุ้ย ของหนู
โอ้ย หนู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  มินดา
โตตีนะ
อ่ะเสร็จหรือยังคะ คนเข้ากันหรือยังอะลูก
คนเข้ากันแล้วเนาะ
อ่า สวยสวยระวังเปื้อนอีกนะ
โอเคพอละพอละ
พอยังคะ
พอแล้ว
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
พอน้องเข้ากันแล้วนะต่อไปใส่กีซาลีนนะคะ
โอ้ยดูสิของน้องเข้มเวอร์สตาร์เลยเนี่ย
โอเค
ใส่อะไรต่อคะ อันนี้ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นที่สามค่ะกีซาลีน
กลีเซอรีนค่ะ ใส่เยอะไหมคะ
โอ้ยพอประมาณเลยตามนั้นแหละ
จับนั่นน่ะ
แน่นๆจนไม่รู้ว่าจะพูดว่าแน่นประมาณเท่าไหร่แล้ว
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อุ้ยของมินดาชมพูแอน
อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่กลีเซอรีนนะคะ
พอแล้วแม่
มาแล้วลูก อ่ะ
กิซาลีใส่บนฝา
ใส่เยอะไหมลูก
เออพอแค่นี้
ใส่ประมาณ
ครึ่งนึง
ไม่ ไม่ครึ่งค่ะ อย่างนั้นเรียก เอ่อ ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่ด้วยซ้ำ
เอา
อ่ะ ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ฝา อ่ะ ใส่ไปอีกนิดนึง โอ้ อ่ะ น่าจะพอ อ่ะ น้องใส่ ใส่ยังไงคะ ใส่แล้วก็ค่อยๆคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ใส่แล้วก็ค่อยๆคนจนกว่าจะสไลม์จะจับตัวกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนึ่งสองสาม
อ่า อ่ะ ใส่ไปเลย โอเค ระวังหกนะที่ขวดอ่ะ โอ้ยเริ่มจับตัวแล้วเร็วๆรีบคนรีบคนน้องๆใจเย็น
เฮ้ย น้องขา
เอาเร็วๆคนไปเลยคนไปเลย มามามา
จับตัวละ
อ่าอ่าอ่าแม่ใส่ให้
กีซาลีนช่วยจับ
อืม
นี่มันกำลังจับตัวแล้วนะ
โอเค ไป
นี่
โอเคโอ้โหเริ่มเป็นตัวแล้วเริ่มเป็นตัวแล้ว
น้องเทก่อนนะ
อ่ะน้องเทก่อนนะน้องเทเลยค่ะลูก
โอเค
ตึกตึกตึกอ่ะเทโอ้โห
จับละ
อ่ะ
ยีแอบจับ
ตอนที่ออกอ่ะตอนที่ตอนที่คนกันตอนนี้
อ่ะของแม่ด้วยเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
ตอน
น้องต้องรีบคนนะ
ไม่อะ
อุ้ยมันแข็งเร็วจังอะลูกเอาวางก่อนวางก่อนนี่ผิดสูตรหรือเปล่าเนี่ยเธอ ฮะ
เออ
ผิดสูตรหรือเปล่าคะ อ่ะต้องค่อยๆคนวันนั้นแม่เห็นยังไงนะหนูทำยังไงนะกับเบลกับข้าวฟ่างอะ
โนนะ พ่อคน
ต้องคนพอเอาใส่แล้วค่อยๆใส่หรือเปล่าลูกค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนหรือเปล่าให้มันเข้ากันไม่ใช่เทไปเป็นก้อนหรือเปล่าคะ ไหนดูซิ
นี่มันเป็นอะไรกันนั่นนะ
มันติดไปแล้วสิน้องไม่เป็นไรน้องก็ค่อยๆคนวันนั้นแม่เห็นพวกหนูคนกันต้องนานเนี่ยลูกอ่ะ น่ะเห็นไหม
เริ่มจับตัวกันละ
โอ้โห โอ้โห
ยาว
ยืดเลยอ่ะ สลามหรือว่าสปาเกตตี้เนี่ย
สลา
โอ้ยคนก่อนลูกคนคนนั่งลงนั่งลง
ว่า อีว่าย
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ
เหมือนกับมัชเมลโล่
ใช่มันจะมาร์ชเมลโล่
จะประสบความสำเร็จไหมสูตรนี้
เออถ้าผิดก็ทำไม เนาะ
โอ้ แม่ใส่เยอะไปไหมเนี่ยกิสลีนโอเค
ไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวแม่ค่อยๆเทนะคะเดี๋ยวแม่จะลองใส่กิสลีนแล้วก็จะรีบคนอย่างรวดเร็วใช่ไหมลูกหรือเปล่า
อ๋อทำไปเถอะ
อ่าน้องคนให้แม่หน่อยน้องคนให้แม่หน่อย โอ้ยเร็ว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 
เร็ว
แม่ก็ต้องคนให้หนู
อ้าวเอามาสลับกัน มาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปคนก่อนนะคะอุ้ยนี่เริ่มแน่นแล้วว่ะติดไปไหมลูกเนี่ย อุ้ยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่เราคนไปจนมือเหนียวฉืดฉาด
หลังจากที่เราคนมา
นี่ค่ะ
สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ
ใช่
นี่ค่ะ
ไหนคะ
มือหนู
อือหือมือเลอะไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่หมดแล้ว
สลามเราก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ
มันติดเลยอ่ะเดี๋ยวดูสิ
อ่าน้องมิลินโอ้ย
อย่าอุ้ย หล่นแล้วอ่ะ
ไหนเขาดูหน่อยลูก
นี่ไงมันหล่นแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเกี่ยวอันนี้ออกกัน
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปคนต่อนะคะ
เอีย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 
ใช่มันติดนักหนากับนิ้วหนู
เดี๋ยวรอดูว่าจะสำเร็จไหมนะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ทำไม ทำไม ทำไมสำเร็จนี่นิ้วเราเบอะเดอะเดอะเละเลย
ไม่สำเร็จก็ทำใหม่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะคุณแม่
โอเคปาคนเลยค่ะปาไปคนกันต่อ
อุ้ย
แม่ว่ามันต้องผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะลูกมันถึงได้แบบ มันก็เล่นได้นะแต่ว่ามันติดมือหรือว่ามันเป็นอย่างนี้หรอ
เอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจ้ะค่ะ
เราสรุปเรายังไม่ได้ใส่ glitter นะคะ สูตรนี้
แต่ว่าสูตรครั้งหน้าเราค่อยทำแล้วกัน
อ๋อ
แม่ว่าอันนี้ก็เหมือนจะพอได้นะ คือจริงๆเด็กๆอะทำไปวันนั้นไปที่ไปเล่นกับเบลกับข้าวฟ่างเนาะ
เออ
หนูทำไปแล้วล่ะ แต่แม่ไม่รู้ไงว่ามันต้องใส่สูตรยังไงเท่าไหร่
อี ยะ
อันนี้ อันนี้ถือว่าทดลองแล้วกันนะคะ
แม่
แต่ก็นุ่มนิ่มดีนะ
เออใช่น้ำเงินดี
ก็ก็เก็บไว้สิก็เก็บไว้
ยะ อ้าวยอด
โอ้ย
โอ้ย เป็นสองจ้าแล้วเนี่ย
สั่งสั่ง
อือหือ
อี
อุ้ยนี่นี่
ยะ เดี๋ยวหนูเอา
ยืด
อยาก อยาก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 
ป่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเด็กๆไปเล่นกันก่อนดีไหม
ขอ ขอเด็กขอเด็กบอกว่าขอเวลาเอาสลามยืดออกก่อนนะครับ
อ่า น้องมิลินนะลูก อ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นกันก่อนแล้วกันนะคะ
อยาก
แล้วเดี๋ยวเราจะมา
ไป
ลองทำใหม่อีกทีนึงดีกว่าเนาะ นี่วันก่อนวันนั้นที่เด็กๆเล่นแม่ว่ามันไม่ติดอย่างนี้นะ
ก็มัน
มันต้องเกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะ
มันไม่มีนะ
<laughs> อ่ะป่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปลองทำกันใหม่อีกทีแล้วกันเนาะป่ะ
ใช่ใช่ครั้งนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะอ๋อ
อ่า เมื่อ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราทำใช่ไหม แล้วมันก็จะยืดยืดใช่ป่ะคะ
ใช
แล้วเสร็จแล้วตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย
่
มันไม่ได้อ่ะ มันไม่สำเร็จใช่ไหม
หนูก็มินดาก็บอกว่าลองลองไปก่อนเถอะ
แหมสรุปเด็กๆก็นวดนวดนวดต่อใช่ป่ะคะ
ใช
พอเอามานวดเสร็จแล้วก็ยืดยืด
่
เฮ้ย มันได้นี่นะ ดูส
ดู
ิ
รองเท้าหนูสิ
<laughs>
มันคือ
ติดเต็มบ้านไปหมดเลย เล่นได้นะคะ แต่ว่าเล่นเสร็จเราต้องทำยังไงลูก
เก
เจ
อ่า แล้วหนูเก็บไหมคะ
ยัง
อ่า แล้วหนูต้องเก็บไหมคะ
เจ
อ่าเล่น
แต่ว่าตอนนี้ขอไปเล่นก่อนนะ
เล่นเสร็จเราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ แม่ถึงจะให้เล่นอีกเนาะ รอบนี้สรุปว่าเรา เราได้ เราไม่ได้ใส่ glitter เลยอ่ะ
วันอื่นค่อยใส่
อ่า
แม่บอกว่าค่อยใส่ตอนจบก็ได้ค่อยใส่ตอนใส่กลีเซอรีนเสร็จ
ใช่ตอนแรกแม่คิดว่าอย่างนั้นเนาะ เอ๊ะ แต่จริงๆก็ใส่ได้นะ ถ้าจะใส่ แม่ว่าสูตรนี้เรายังไม่ใส่ก็ได้เนาะ ดีไหมมินดาว่าไง
ก่อนที่จะใส่กลีเซอรีนเราต้องใส่
ได้ค่ะ
glitter ก่อน
อ๋อ โอเค งั้นต้องเชื่อพี่มินดา นะคะ ไหนขอดูหน่อย สรุปมันเล่นได้ไหมลูก
เล่นได้ตอนนี้เริ่มติดนิ้วหนูแล้ว
เล่นได้ สวยงามแวววาวด้วยไหนขอดูหน่อยลูก วิบวับสวยงามเลยเห็นไหม จึ๊บจึ๊บ ไหนของน้องดูของน้องหน่อย จิ้มจิ้มเนี่ยเห็นไหม ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดียังไง ดียังไง ไหนบอกสิ
ฝึกกล้ามเนื้อ
เอาไว้ฝึก ฝึกมื
ฝึกมือ
โอ้ยโอ้
ฝึกมือยังไงคะ
ย ฝึกมือการเล่น
ฝึกมือการเล่นยังไงคะ เล่นแล้วเป็นยังไงคะ
เออไม่รู้ช่วยฝึกกล้ามเนื้อ
ช่วย
ซึ่งฝึกกล้ามเนื้อให้เป็นยังไงคะ
หนู ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ไม่เอาไว้
โอเคไหม
โอเคหนูมีเกมอ่ะแต่ว่าเด็กๆสัก
ให้เล่น
โอ้โหเนี่ยของน้องๆสิเนี่ยของน้องสิ ยืดสวยงามไหมคะ โอ้โห นี่ทำขนมกันหรือเปล่าเนี่ย
เออมาเดี๋ยวหนูทำให้บ้าง
เขาแบ่งกินด้วยนะลูก
เออนวดอะไร
โอเค
นี่มัน
งั้น งั้นเอาใหม่ ตอนแรกคิดว่าภารกิจไม่สำเร็จนะคะ พอนวดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็โอเคไหมลูก
โอเค
โอเค
แล้วสรุปภารกิจนี้สำเร็จไหมคะ
อ้วน ตามแน่
โอเคค่ะ
วันอื่นค่อยใส่คุยเตอร์ตอนที่จะทำ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอบหน้าแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำสูตรใหม่กันอีกเนาะ
ครับรู้ไหม
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มินดาจะขอสูตรพี่มินดามามาจดไว้
รู้ไหมว่าน้องทำยังไงน้องยืดออกมา
ในใต้คลิปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่เอาสูตรของพี่มินดาไปจดด้วย
ยะ ยังไงตอนนี้
<laughs> ลายมือน่ารักออกไม่เป็นไรหรอก
ยังไงตอนนี้ยังไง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 
อ่ะมามามางั้น งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ
ใช่สนุกสุดๆ
ไป บ๊ายบายอีกรอบค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย